สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมปลูก crystal สนุกมากเลยนะ สวยงาม น่ารักทั้งนั้นเลย เราไปดูกันเลย อันนี้คือส่วนของเรานะ เรามี crystal บ้าง เรามี crystal บ้างแล้ว อู้ อันนี้เป็นสีฟ้า สวยจังเลย ว้าว เราจะเก็บไปขายนะทุกคน จะได้กี่บาท เขาจะชั่งเป็นกิโลนะ อันนี้กี่กิโลเอ่ย ขายแล้ว หกกิโล โอ้ ได้กี่บาทเอ่ย ตอนนี้มีเงินอยู่ แปดสิบสี่ บาท ทุกคน โอ้โห สวยมากเลย ทำไมสวยแบบนี้เนี่ย เหมือนกระทงเลยนะ เอ๊ะ ใกล้เข้ากับ เข้ากับเทศกาลลอยกระทงกำลังจะมาเลยนะ อุ๊ย อันนี้คืออะไร สวยจังเลย ว้าวว้าวว้าว อันนี้คือที่ขาย crystal เอ๊ะ เราจะซื้ออะไรดี อู้ เลือกเลย อัญมณี ไปเลยทุกคน สีม่วง อุ้ย ปลูกแล้ว จะเป็นยังไงนะ ต้องรอหน่อย ต้องรอก่อน ต้องใช้เวลา ช่วงนี้เราก็ไปแอบดูของคนอื่นหน่อยนะ ไปกันเลย อู้ อันนี้คืออะไร ภารกิจ อืม ต้องใช้ตังค์ เก็บเกี่ยว รับ โอ้ ต้องใช้ตังค์ทั้งหมดเลย อืม ตอนนี้มีตังค์แค่ มีตังค์แค่สิบสี่เหรียญเนาะ ยัง ยังไม่ได้ทุกคน ยังไม่ได้ อันนี้ซื้อนักขุด อืม ตังค์ไม่พออีก เอาเป็นว่ายังไม่ต้องใช้อะไรตอนนี้ แบบพึ่งพาตัวเองไปก่อน เกียร์ อันนี้เกียร์คืออะไร อ๋อ เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีตังค์นะ อืม ช่วยตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็ปลูก crystal แล้วก็เก็บไปขาย โอเค ตอนนี้ สิบเอ็ด กิโลนะทุกคน ว้าว สีม่วง สวยจังเลย ขายได้กี่บาท พ่อค้ากี่บาทเอ่ย อืม เราได้มากี่บาททุกคน โอ้โห ได้มาหนึ่งร้อยบาท โอเค โอ้ วิบวับวิบวับวิบวับ สวยจังเลย อืม เราจะซื้ออะไรไปปลูกอีกนะ เอาต้นอะไรดี แก้วอีเทอร์ เอ๊ะ เป็นยังไง เราต้องปลูกบ้าง เราต้องลองปลูกดู คนเป็นสีขาว สวยจัง เออ เป็นแบบนี้นี่เอง น่ารักนะเนี่ย ซื้ออีก ซื้ออีก พ่อค้ามีอีกไหม อืม เอาแบบไหนดี เอาต้นอะไรทุกคน ไพโลซิส ไปเลย สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ สวยด้วย อู้ เราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว อู้ สีขาวของเรา อืม ไปเลยไปเลย เอาไปขาย ว้าวว้าว มันเป็นแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้หกกิโล เอ้ย ห้ากิโล โอ้ เราสามารถอยู่ข้างในได้ด้วย สวยมาก แก้วใสแวววาว อู้ อู้ แก้วอีเทอร์ โอ้ my god เจ๋งไปเลย อู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บเกี่ยวได้แล้ว นี่ไง เก็บไปขายเลย เก็บไปขายดีกว่า จะได้มีตังค์ เราจะเก็บไปทั้งสองอันเลยนะ อุ๊ย อันนี้อะไร ร้านค้าสุดพิเศษ อุ๊ย ต้องใช้ตังค์อีกแล้ว เอาไว้ก่อนนะ เราจะขาย crystal ของเราก่อน จะได้กี่บาทเอ่ย ตอนนี้มีตังค์อยู่สองร้อยเจ็ดสิบสองบาท ทุกคนไปต่อ ไปกันต่อ quest ภารกิจ ยังไม่ได้ทุกคน เราต้องไปซื้อ crystal ไปปลูกอีกแล้ว เอาต้นอะไรดี ต้องใช้ตังค์แพงเหมือนกันนะ อืม ได้แล้ว สองร้อยห้าสิบ อู้ สีเหลือง สวยจังเลย ซื้ออะไรอีกนะ สี่สิบบาท สีเขียว สีฟ้า โอ้ ทุกคน ทุกคน ฟิกเซ็ต ได้แล้ว อู้ อู้ ต้นใหญ่แล้วทุกคน ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่แล้วนะ ว้าว โอ้โห โอ้ กำลังโตทุกคน กำลังโต ว้าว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  โอ้โห ระยิบระยับ โอ้โห เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง เราต้องการไปขาย อืม ว่าไง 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 อุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วทุกคน เก็บไปขายได้ อู้ เจ๋งไปเลย ขายได้กี่บาททุกคน เราจะได้กี่บาท ร้อยยี่สิบห้าบาท โอเค ได้ร้อยยี่สิบห้าบาท อืม ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ซื้ออีก ซื้ออีก ซื้อไปขายอีก ฟักไลท์ แก้วอีเทอร์ อัญมณีวิญญาณ เศษเสียง อะไรเนี่ย ตาคอทิก อืม ต้นอะไรบ้างเนี่ย คริสตัลอะไรเนี่ย สีฟ้า ทุกคนสีฟ้า ไพโรลิก สีแดง เอ๊ะ เอ๊ะ สีฟ้าอะไร เอ้า เก็บเกี่ยวได้แล้ว ทุกคนสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว เอ้ย ไวจังอะ สามารถเก็บเกี่ยวได้ด้วย นี่ไง เก็บได้ด้วย อืม เก็บได้หมดเลย ไปขายได้อีก เอาไปขายอีกก่อน เอ๊ะ รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่อ่ะ จะได้เยอะไหมนะ เพราะว่าต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่มากทุกคน เราไปซื้ออีกแล้ว ซื้ออีก ซื้ออีก ซื้อมาปลูกอีกเรื่อยๆ ปลูกแล้วก็เอาไปขาย โอ้ ต้นใหญ่แล้ว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ด โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บเกี่ยวได้แล้ว ว้าว ไปเลย quest สำเร็จ quest สำเร็จ อู้ ต้นใหญ่มากเลย ของเพื่อน ไม่ใช่ของเรา <laughs> อาจจะเอาต้นอะไรดีน่ะ อยากได้ต้นใหญ่ๆ เอ๊ะ ต้องต้นอะไรอ่ะ สามร้อยห้าสิบ คะแนนการโจมตี เอ๊ะ ต้นอะไร โอ้ เมื่อไหร่จะโตเนี่ย คริสตัลของเรา ซื้อนักขุดเหรอ อืม ไม่มีตังค์เลย ตังค์น้อยมาก มีอยู่ห้าสิบเอ็ดบาท ตังค์เราน้อยจังเลย ภารกิจ โอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ตอนนี้มีอยู่ต้นเดียว น้อยจัง อยากได้เยอะๆ แต่ไม่มีตังค์ซื้อเลย อุ้ย มีตังค์ยี่ห้าสิบเอ็ดบาท น้อยมากๆ อืม เราต้องซื้ออะไรมาปลูกดี ปลูกได้แต่ต้นน้อยๆ ยี่สิบห้าบาท อุ้ย แต่ก็เอาทุกคน ได้สองต้น อ่ะ รอโต เอ๊ะ เมื่อไหร่จะโตเนี่ย เริ่มโตแล้ว เริ่มแล้วทุกคน ต้องให้เวลาเธอ รีบโตไปไปนะ อู้ โตแล้ว โตแล้ว เก็บเกี่ยวได้ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ เสียงไปเลย เก็บไปเลย เก็บไปหมดเลย เอาไปขายหน่อย อู้อู้มันเป็นต้นอลังการแบบนี้เลยนะ คริสตัลของเรา อู้ โอ้โห เทียบกับของเพื่อนไม่ได้เลยนะ ของเพื่อนต้นใหญ่มาก โอ้ โอ้ ต้นใหญ่มากเลย โอ้ เธอขุดอะไรนั่น อ๋อ เธอใช้คนนั่นเอง เธอใช้นักขุด แต่ของเราไม่มีนักขุด มันเลยไม่โตใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องซื้อนักขุด แต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์เลย ตังค์เราน้อยจังเลย เหลืออยู่หนึ่งบาท โอ้ ทุกคน โอ้โห ดูนักขุดเขาสิ โอ้โห กล้ามเป็นมัดๆ เอ แต่ของเราก็ต้นใหญ่อยู่นะ ขอชื่นชมก่อน ดูสิ สีเขียว สีเขียวสวยนะ เอามาขายดีกว่า โอ้ย โอ้ย อันนี้คืออะไร โอ้ย โอ้ย เป็นเหมืองแร่เหรอ โอ้ย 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 อ้าว เจอเพื่อนแล้ว สีม่วง สีม่วงคิตตันอะไรเอ่ย คิตตันอะไรสีม่วงทุกคน โอ้ย โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย อุ้ย สีเหลือง สีทอง อุ้ย ขึ้นมาแล้ว อู้ เราต้องใช้นักขุดใช่ไหม ขุดหาคริสตัล อ๋อเหรอทุกคน อืม เข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เราจะเอาอะไรไปปลูกอีก อุ้ย สามร้อยห้าสิบ โคตรแพงเลยนะ เออ ได้สองร้อย ฟักไลท์ อัญมณีวิญญาณ เจ็ดสิบบาท โอ้ เอาอะไรดี เศษสีสะท้อน เศษเสียงสะท้อน อืม ได้แต่ต้นเล็กๆนะทุกคน ต้นไม่ใหญ่ เพราะไม่มีตังค์ ตังค์น้อยนั่นเอง แล้วค่อยปลูกไปนะ อุ้ย เรามีสี่ต้นห้าต้นเลยนะ โอ้ เรากวาดมาเรียบเลย อ้าว รอดูเธอโต เธอจะโตหรือยัง เจ้าคริสตัล คริสตัลของเรา สวยไหม อู้ แบบนี้นี่เอง อุ้ย เราปลูกใกล้กันเกินไป ดูสิ ติดกัน เราเก็บเกี่ยวดีกว่า เก็บไปขาย อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ อ๋อ ทุกคนต้องรอโตก่อน อันนี้ยังไม่ เออ เราได้สีเขียวอันเดียวนะ ที่เราสามารถเอาไปขายได้ ไปเลย ไปขายดีกว่า สวยยัง ของเราสวยยัง แห่รอบเมืองก่อน <laughs> เปล่า ไม่ได้แห่รอบเมือง เราเอาไปอวดเพื่อน แต่ก็ต้นน้อยกว่าเพื่อนอยู่ดี ของเพื่อนต้นใหญ่มาก เธอเธอ เรายังไม่มีนักขุดเลย อยากมีนักขุดบ้าง โอ้ ไปเลย ไปเลย กลับมาที่เดิม มาเก็บต่อ เก็บสีม่วงทุกคน เราจะมาเก็บสีม่วง สีเหลืองเก็บได้แล้ว ฟักไลท์ อู้ ใหญ่มาก อู้ สีทอง น่าจะเป็นสีทองเนาะ ไม่น่าจะใช่สีเหลืองนะ สวยจังเลย โอ้ ว้าวว้าวว้าว ต้นใหญ่ของเรา ถือว่าใหญ่ที่สุดที่เราเคยมีมา ขโมยได้ไหม ขโมยไม่ได้ เขาห้ามขโมย อู้ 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 ฝ่าดงไปเลย โอ้ย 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 ใครต้นใหญ่ อู้ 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 เราคิดต้นสีทองสวยมากเลย โอ้ ลงไปในเมืองไหม อู้ อยู่หลังร้านพ่อค้า เราจะซื้ออะไรไปปลูกอีกเนี่ย เอ เอ มีต้นอะไรให้เราปลูก มีแต่ต้นเล็กๆ อยากได้ต้นใหญ่ๆ ต้นอะไรดีเอ่ยทุกคน เจ็ดร้อยบาท โอ้ my god แก้วอีเทอร์ อ๋อ เคยปลูกแล้ว โอ้ย ได้แค่ดูทุกคน ตั้งเดือนน้อย แต่เก็บมาได้สามต้น เอ้ย รอดูว่าจะต้นใหญ่แค่ไหน รอมันโตกันนะ กำลังเริ่มโตแล้ว โอ้ ร้านค้าสุดพิเศษ อืม ขอเดินเล่นก่อน อันนี้ยังไม่มีเจ้าของ ยังเป็นสวนว่างเปล่า เมื่อไหร่จะโตนะ คริสตัลของเรา นี่ไง เริ่มโตแล้ว ว้าว ว้าว เปล่งแสงระยิบระยับสวยงามเลย เก็บได้แล้วทุกคน จะเก็บไปขายแล้วนะ เราอยากได้ตังค์แล้ว เก็บเลย นี่ไง สีเหลือง ว้าว ออร่า ออร่ามาก สวยสุดๆ โอ้ ออกเป็นสายรุ้ง โอ้ ว้าว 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 สวยมาก โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก คริสตัลของเรา สวยมากๆ จะได้กี่บาททุกคน สิบกิโล จะได้กี่บาทเอ่ย โอ้ แห่ไปรอบๆก่อน อุ้ยสวยมาก สวยมากทุกคน ว้าวว้าวว้าววิ่งวับวิ่งวิว วิบวับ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  โอ้โห เหมือนลูกแก้วเลยนะ คริสตัลสวยเหมือนลูกแก้วเลย โอ้ย สวยมาก โอ้ โอ้ my god my god very good สวยสุดๆ เราเก็บสีเขียวแล้วทุกคน ง่ายๆ ตอนนี้เราเก็บสีเขียว โอ้ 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 มันใหญ่มาก โอ้ย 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 แบกไปเลย ตอนนี้เราแบกไปเลย ไอ้สีดำนี่คืออะไรเนี่ย เก็บ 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 อู้ ไปเลย ไปเลย อู้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god ไปเลย โอ้ ลุยเลย ไปขาย โอ้ย เอาลงไปนั่นแล้ว ตกไปในเหมือง โอ้ โอ้ กำลังขุดเหมืองกัน ขุดหาแร่กัน ขุดหาคริสตัลกัน โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย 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 ขึ้นไม่ได้เลย ขึ้นไม่ได้เลยทุกคน โอ้ย ติด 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 ขึ้นได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง อ๋อ ขึ้นมาแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วนะ เอามาขายดีกว่า อู้ ได้หนึ่งพันแปดร้อยบาทเลยนะ สามต้น สุดยอดเลยทุกคน ได้เยอะแล้ว ว้าว ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ซื้อไปปลูกอีก กำลังสนุกเลย เอาต้นอะไรดี ฟักไหลเคยปลูกไปแล้ว เอาอีกไหม อืม เราปลูกฟักไหลอีกทุกคน สีสวย โอ้ สีเขียว สีดำ อืม เหมือนเดิมนะ เหมือนที่เราซื้อมารอบที่แล้ว อืม เราจะได้ตังค์เยอะๆอีกไหม สีสวยนะทุกคน ซื้อมาแพงเหมือนกันนะ แต่ขายได้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ แต่ว่าสวยงามดี ไพโล ไพโลซิก สีแดง อืม โอเค ปลูกไปแล้ว โอ้ เก็บเกี่ยวได้ยัง โอ้ กำลังเริ่มเลย สีสันสดใส ว้าว ว้าว ต่างตัว ต่างคริสตัลก็ต่างออกสีของตัวเองนะทุกคน โอ้ โอ้ สีเหลือง อืม เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เก็บขึ้นมาแล้วสวยมากเลยนะ โอ้ my god ว้าวว้าว สีแดง โอ้ สีแดงเป็นแบบนี้นะทุกคน ไพโลซิส โอ้ โอ้ เอา ไปเลย ไปเลย อู้ สีเหลือง เก็บสีเหลือง โอ้ สีทอง ว้าว อู้ ยิ่งใหญ่มาก โอ้ my god โอ้ สวยมาก สีทอง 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 สุดยอดเลย โอ้ คริสตัลของเรา สวยไหม สวยไหมทุกคน คริสตัลแสนสวย โอ้ ระยิบระยับ โอ้ my god แห่ไปเรื่อยๆ ชมความงามของคริสตัล กลับมาที่สวนของเรา เย้ เย้ เพื่อนๆกำลังโต ตอนนี้สีทองแบบว่าโตกว่าใคร สุดๆไปเลย อู้ เราเก็บสีเขียวทุกคน เก็บสีเขียว เป็นยังไง เราชม เอามาขายแล้ว ได้ทั้งหมด เก้าพัน โอ้ my god ได้ เก้าพัน บาท ว้าวว้าวว้าว ไปเดินเล่นในเมือง โอ้ โอ้ สีม่วง คริสตัลของใครเนี่ย คริสตัลเต็มหมดเลย โอ้ อ่า ซื้อมาปลูกต่อ โอเค ไปแล้วสองต้น ปลูกแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็ไปขายทุกคน บายบาย